ลองตีไม้เดียวดูก่อนนะ เดี๋ยวจะพายลาดให้แล้วตีลาดเอานะ ลาดตัวไปยาก
ฝั่งซ้ายขวา
สวยสวย เบรก
ดู ขึ้นมาดูกล้องหน่อยว่าอัพอยู่ปะ ชะโด
เฮ้ย จะได้
ชะโดครับ
เดี๋ยวผมไปช่วยดีกว่านะ ลืมช็อตนี้ลืมสวิง
<laughs>
ไปดูครับไปดูโอ้มิดเลย
ครับไอโด
โอ้มิดเลย
โอ้ย
อ้าวชะโดสวยๆเลย นะฮะ นี่คัน HeartyRise นะครับผม 10-20 เลย งัดชะโดให้ดูแล้ว
อ่ะ
นี่ครับ คัน Evolution Hearty Rise
อ่า ชะโดไซส์ 3
Evolution 3ชะโดก็ใช้ 3นี่
ครับ สวย
โอเคครับ